วันนี้เราจะมา unbox เครื่องอุ่นนม Nutrismart กันนะคะ มาเริ่มกันเลย ค่ะสำหรับเครื่องอุ่นนม Nutrismart นะคะทำไมถึงจำเป็นต่อชีวิตคุณแม่ยุคใหม่ในทุกวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าเครื่องนี้นะคะสะดวกสบายในการอุ่นนมแม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนมแม่หรือนมผงนะคะ ก็สามารถอุ่นให้มีความอุ่นที่พอเหมาะพร้อมดื่มพร้อมทานสำหรับทารกได้เลยค่ะ และเครื่องนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟรถยนต์ค่ะ เหมาะสำหรับการอุ่นในห้องนอน อุ่นในครัว อุ่นบนรถ หรือระหว่างการเดินทาง การออกไปท่องเที่ยวข้างนอกได้ค่ะ และเครื่องอุ่นนม Nutrismart สามารถเลือกโหมดการทำงานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่านมของคุณนั้นจะอยู่ในอุณหภูมิห้อง นมที่มาจากตู้แช่แข็ง หรือนมที่มาจากอุณหภูมิตู้เย็น ก็สามารถอุ่นได้ภายในเครื่องนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอุ่นแบบนมภายในขวดหรือภายในถุงซิปล็อกก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ เครื่องทำงานได้ง่ายนะคะ ด้วยหน้าจอแบบ แอล อี ดี และโหมดการทำงานที่ครบครัน และตัวเครื่องขนาดกระทัดรัดสามารถพกพาไปใช้บนรถหรือพกพาไปในที่ต่างๆได้ค่ะ เครื่องอุ่นนม Nutrismart มีทั้งหมด สอง โหมดให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอุ่นแบบ steam หรือการอุ่นแบบ Bain-Marie ค่ะ ตัวสวิตช์ข้างหลังนะคะ มีทั้งหมด สาม โหมดค่ะ ก็คือ Off ตัวไฟบ้านแล้วก็ตัวไฟในรถค่ะ ส่วนถ้าจะใช้ตัวไฟบ้านนะคะ แค่สลับมาเป็นตัวไฟบ้านแบบนี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ แล้วก็เสียบปลั๊กได้เลย ส่วนถ้าจะใช้เป็นตัวไฟรถยนต์นะคะ ก็สามารถเสียบ แล้วก็สลับสวิตช์ก็ใช้ได้แล้วค่ะในกล่องนะคะก็จะมีตัวเครื่องนะคะ แบบนี้มาเลย คือตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสายมาพร้อมกับสายของการใช้ไฟบ้านนะคะ แล้วเขาก็จะมีสายสำหรับรถยนต์นะคะ ใช้ไฟรถยนต์มาให้ด้วย ส่วนอุปกรณ์สองตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ประคองถุงนมนะคะ ถุงพวกถุงซิปล็อกใส่นมแล้วก็ขวดนมนะคะ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ